สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านสู่สนามรบ Battlefield 1 นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Battlefield 1 นะครับ จะบอกกันว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเป็น พล scout นะฮะ เล่นปืนMartini Henry Infantry นะฮะ โอเค เป็นปืน snipe ที่ยิงทีละนัดแต่เสียงนี่เร้าใจมากนะฮะ ไม่มี scope ด้วย มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่า ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยรอดกับปืน snipe ที่มีนัดเดียวเพราะมันจะกดดันนะ เพราะยิงพลาดปุ๊บมันจะรู้ตัวกับ snipe ที่ไม่ค่อยได้เล่นแบบมี scope ถ้า snipe ที่ไม่มี scope ผมจะยิงเหี้ยมากนะฮะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะได้ยิงได้สักเท่าไหร่ มา โหยโอ้โห ไล่ยิงกันยับเลย ฮู้ระเบิดแล้ว ตูมตามตูมตามกันเลยนะฮะสมรภูมิครั้งนี้ อันนี้ map อะไรวะเนี่ย ผมไม่ได้กลับมาเล่นผมก็ลืมหมดแล้ว ผมเพิ่งกลับมาเล่นเองอะชื่อ map นี่แบบโอ้โห เละเทะเลยละอะปกติก็ไม่ค่อยได้จำอยู่แล้ว ยิ่งไม่ได้เล่นนานนี่ยิ่งไม่ได้จำอะไรเลยอะ แทบจะโยนวิธีการเล่นวิธีการยิงอะไรทิ้งออกไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ เจอเพื่อนละเดี๋ยวต้องหาที่ spot ให้เพื่อน โอ้ spot ไหนอะอยู่ไกลหมดเลยอะ เราต้องเข้าไปเอา E ใช่ไหม โอเคดูทรงเขาต้องเอา E แล้วล่ะ ตอนนี้ผมก็มีอาการ ping นะครับ เพราะว่าเหมือนเดิม เซิร์ฟเวอร์กับอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้มันค่อนข้างโหล โอ้โหเอ้ยโอ้โหแม่นเกิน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  ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้ ยิงเหมือนหาฝนตกใส่ตัวคน ถึงไม่โดนแต่ก็ถึงไม่โดนแบบเม็ดเดียว แต่ก็โดนแบบเป็นกลุ่มจับก้อน อะไรวะเนี่ยพูดอะไรกูเนี่ย โอ้มีการ warp มีการ warp เล็กน้อย กรีธากรีธาวิ่งกรีธา อุ้ยโอ้โหโอ้โห อ๋อโหฉัน หมอตายปะวะ อันนี้หมอปะ ชุบเขาขึ้นมาไม่ได้แล้วจอนเขาตายแล้ว ไม่เขาตายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระสุนปืนเสียงกระสุนปืนเลื่อนลั่นสนั่นป่า รถอุ้ย APC หนึ่งคัน มันเรียก APC เพราะว่าไอยานหุ้มเกราะแบบเนี้ย อุ้ยแก๊ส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  ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างข้างล่างมีพุ่มไหมเออข้างล่างมีพุ่มอยู่ หมอตาข้างบนหัว คนประจำปืนมอต้าหนึ่งลำไอ้ยหนึ่งลำอะไรวะ โอ้ยนี่ไงว่าวอีกแล้ว เออได้อยู่เว้ยต้องสะบัดยิงเว้ย สะบัดยิงกับ quick scope อะสองอย่างเนี้ยหาเอาเลย เฮ้ยผมยิงไม่ไปอ่ะโอ้โหเน็ตช้าขนาดนี้เหรอเนี่ย ใจเย็นนะฮะ โหเน็ตใจเย็นนะไฟใจเย็นนะไม่ต้องรีบก็ได้นะ โอ้โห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  ไม่ดงเลยไม่ดงเลยไม่โดนเลย สวย พลม้าเกือบตายอ่ะผม save พลม้าเนี่ยผม save the horse <laughs> พลม้าไม่ขอบใจกูเลยอุตส่าห์ช่วยชีวิตมึงโคตรเหี้ยเลยวะนี่ละคุณจริงๆไอ้พวกชังเพื่อนมนุษย์
We have taken objective
นี่ผมวิ่งหมดแล้วจุดหมายสัสๆเลยเนี่ยไม่รู้จะไปไหนต่อ วิ่งอย่างเดียวเดี๋ยวก็โดนยิงตายอ้าวติดอยู่ดีมา ping ได้ไงเนี่ย
We have lost objective
หวัดดีปะคำถ้ายืนในสวยดีนี่หว่า <laughs> ยืนแอนเดี๋ยวก็เตะตูดหักเลย สโมกกัน
We have taken objective Duff.
เสียงปืนแล้วลักษณะป่าจริง ขวาก็มีหน้าก็มา เมื่อกี้โดนซันจากไหนยิงวะ วิ่ง ไม่นะหลังหลุดหลังหลุดกำแพงหลังหลุด โอ้โหแม่งโดนเจาะจากข้างหลังว่ะไอ้เหี้ย IMG 08น้ำหนักเบา <laughs> ชื่อก็เท่เลยเพื่อน What the fuck teleport มันเป็นที่เซิร์ฟเปล่าอาจจะไม่ได้ warp แบบโปรอย่างเงี้ย <laughs> อาจจะเป็นที่เซิร์ฟ ping หรือไม่ก็ตัวเอง ping อย่างเงี้ยเป็นไม่กี่อย่างหรอก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่โปร <laughs> แฮกเกอร์นี่แหละ ไม่มีใครดู A เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวคนจาก A ก็วิ่งไปยึดหรอกเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม ไอพลม้าคึกเป็นม้า วิ่งฮิกับกลับฮิกับกลับวิ่งไปแนวหน้าจากนั้นก็ โดนโถมลูกกระสุนใส่ แม่งเอ้ยว้าว โอ้โคตรกากเลยกูโคตรกากเลย <laughs> เดี๋ยวเราได้ความหัวของตัวเองเลยช็อตนี้โอ้โหยิงไม่โดนเลย น้ำตาจะไหลนี่ขนาดอยู่ใกล้เนี่ยอยู่ใกล้นี่โอกาสยิงโดนแม่งแบบน้อยกว่าโอกาสที่ยิงโดนจากระยะไกลสิอีกอะ นี่ก็เป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าผมสมาธิไม่นิ่งขนาดไหนนะฮะ <laughs> สมาธิไม่ค่อยนิ่งนี่คือเล็งอะไรไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ ไปเลยไปเลยไปเลยพลม้าของฉัน E ก็โดนไปละ A ก็ยังเหลือ A อีก พลม้าเจ้าเก่านะฮะวิ่งไปแนวหน้าเหมือนเดิม วิ่งไป <laughs> วิ่งผ่านศัตรูแม่งเสือกไม่หันกลับมาช่วยเลยนะปล่อยทิ้งเฉยเลยปล่อยให้มันไปล่ากู จริงเรามีโอกาสล่ามันนะแต่แม่งยิงไม่โดนจริงเมื่อกี้โทษทีโทษทีผมเบามากเลย เฮ้ยมึงใจเย็นดิ มึงจะมองเห็นดีกันไปแล้วตามมึงจะดีกันไปแล้วมือกูชี้ฟ้าเลยถ้าขาดนิ้วโป้งไปก็กลายเป็น Left 4 Dead เลยอะช็อตเนี้ย โอ้ใจเย็นนะผมบอกคุณนะคุณใจเย็นก็นะ โอ้ หันหน้าทางอื่นแท้ๆแม่งตาดีเหลือเกิน เอ้า ปกติเกมมันจะไม่ spawn จุดที่มีศัตรูอยู่ไม่เหรอ ส่งกูมานี่เฉย โหเจริญเจริญและเกมขอเซิร์ฟเปิดไวๆเอาเปิดอยู่นี่หว่า ชาลีโดนว่ะชาลีพุทธโดน ชาลีพุทธโดนว่ะกลับไปเอาชาลีพุทธ กลางสะพาน ได้หนึ่ง เฮ้ยโหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ไอ้หนุ่มน้อย
We have lost objective Charlie.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสับยิงสับยิงดูมันทำดูมันทำคือผมทำภารกิจไอ้ปืนของ อะไรวะ มาลอนิกปืน <laughs> เปลี่ยนชื่อให้ปืนเฉยเลยมาลอนิก300ตัวนะจะได้แบบมี scope มาเล่นนะฮะตอนนี้ผมกำลัง เก็บภารกิจอยู่เพิ่งเริ่มเก็บเลยนะฮะเพราะว่าเพิ่งเห็นจริงๆว่ามีแบบมี scope อยู่ ปืนดีๆอย่างนี้จะไม่มี scope ได้อย่างไรต้องมี scope อยู่แล้ว
We have taken objective Edward.
เสียงเหยียบน้ำ
We have lost objective Butter.
Oh my god what the fucker เสียงปืนจากด้านหลังเปล่าวะ เหมือนจะเป็นอย่างนั้นวะ แปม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  เฮ้ยโอ้ยเหี้ยนี่
We are losing objective Edward.
โอ้โห ไอ้เหี้ยมาเป็นสงครามโลกอันที่สองเลยเหี้ยต้นไม้พูดภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ต้นไม้พูดภาษาญี่ปุ่นนะ ไอ้เหี้ยนี่ สีโดนโอเคสียึดกลับได้แล้วต่อไปก็เป็น B ที่กำลังโดนยึดอยู่ ต้องไปช่วย B ไม่โดน ถอยไปเดี๋ยวกูเคลียร์เอง พวกคุณไม่ต้องมองเคลียร์เอง
We have lost objective Edward.
โอเคโอเคเราจะวิ่งไป E วิ่งไปเผชิญโชคที่ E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  motherfucker โอ้โหโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โอ้ ปวดหัวไอ้เหี้ย
We have taken objective Charlie.
ไอ้เหี้ย quick scope ก็ quick ให้โดนบ้างดิไอ้เกมอื่นมันยังยิงได้เลยไอ้เหี้ย เกมนี้มันจะหลอนเกินไปแล้วนะ เล่นมาเกมนี้มันจะหลอนเกินไปแล้วยิงอะไรไม่ค่อยจะโดนเลย
We taken objective Butter.
เดี๋ยวตรงไหนที่ต้องไปวะ
Objective Butter.
เดี๋ยวตรงไหนที่ต้องไปวะ เรือตรงไหนที่ฉันต้องไปบอกฉันทีสิ โอ้โหกูถอยเลยอะช็อตเนี้ยอยู่ไม่ได้ครับบอกเลยวิ่งไปอย่างนั้นอยู่ไม่ได้อยู่ไม่โตอยู่ไม่ทันได้เกิดได้โต ทับบ่ารอเลยมา เฮ้ย รถเปล่าๆมาได้ไงวะโอ้ เฮ้ย รถเปล่าก็ลอยมาได้เว้ยเฮ้ย no pilot เหรอ เจ๋งเกินไปแล้วนะระบบเกมนี้น่ะ อย่าเล็งนานอย่าเล็งนาน สวย Yes I do motherfucker เฮ้ยเล็งเต็มตัวแล้วน่ะ พลหมาพลหมาอยู่ไหนกูเห็นพลหมาแป๊บๆพลหมาช่วยทีช่วยทีมที ช่วยทีมซิลที ซิลกูทะลุทะลวงชิบหายเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเรื่องมันเหลือ10แล้ว สแกนที่เป้ากลาง โอ้กูสแกนที่เป้ากลางสิเฮ้ย การเล่นเกมมันต้องมีความอินส่วนหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันไม่อินเลยเหี้ยด่าอย่างเดียวอินกับการที่ยิงอะไรไม่เคยจะโดนเท่าไหร่ เดี๋ยวรอเพื่อนผมมาเล่นด้วยก่อนแล้วลองมันกว่านี้แน่เราจะอินกันมากกว่านี้แน่ tag team ระหว่างนูเปอร์สองนูบลี่สองตัวนูเปอร์สองตัวโคตรมันอะ แกนก่อนอุ้ยไม่น่าสแกนเลยเฮีย ฮู้ฮู้โดนโฉบขาไปดีมึงอะเฮ้ย ไม่น่าไปชมแม่งเลยโดนม้าโฉบขาตัวอ่อนเลยแอนเอียงเอียงเอียงเลย ไอ้เหี้ยอ้าววิ่งใครวิ่งไปโดนแก๊สทัวอ้าวเจ็บนะเจ็บนะ32ดานะ ตัวซีดเลยเมื่อกี้เห็นเลยอะ หน้าเพื่อนเราก็มีฮะเมื่อกี้ สปอตไป ยิงไปแค่5กูตายไป9ครั้งไงไม่มีใครเก่งอย่างกูอีกแล้วบอกเลย นี่แน่ ลาตีสวัสด เฮ้ยยิงตายบ้างดิ ไอ้ปืนกลไอ้ปืนใหญ่มันร้อนนักใช่ไหมมันร้อนนักใช่ไหม นี่มันร้อนนักใช่ไหมรู้นะว่ามันร้อนอ่ะแต่โปรดใจเย็นคนมันเยอะแถวเนี้ยแจกจ่ายไม่ทั่วถึงกันหรอกนะกระสุนมันน้อยยิงได้ทีละไม่กี่นัดเองอ่ะ ไม่ save เพื่อนเพื่อนกูตายแล้ว save ไม่ทันแล้ว โอ้โห โอ้โหหันไม่ทันบางทีเลือดเต็มร้อยโดนไม่เดียวก็ตายแบบบางทีมันทำยังไงวะไอเราทำไม่ได้ปกติยิงก็เข้า89 damage อะ90สูงสุดแต่ไม่เคยเข้าตัวเม็ดเดียวตายแบบเนี้ย นอกจากมันเป็น critical เหรอเคสอะไรวะคิกคิกคิกติดขี้เหรอติดขี้เหรอกระสุนขี้เหรอ เอโดนวะ อยู่ไหนของเอวะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเลยอีกเอา กูก็ยังมายิงเลยอีกเอา เหมือนเพื่อนจะ spot ให้แล้วนะฮะ หาเลยไอ้ชัย Rising up back on my street นี่วิชานินจาตัวนี้คันโซ ลาดหาแม่งเหรอ โอ้กูก็ไม่ทำไปเล่นลิ้นกับมันเลยยิงลูกแรกก็ไม่โดนจะขายกินอาชิบหาย ฮาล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 า
นี่ยุทธการมองฉีบมองฉีบเอ้ยมองโฉบมองโฉบ นี่มองโฉบมองโฉบเข้าหัวด้วย ยุทธการมองโฉบ ยิงสุ่มๆก็ยังโดนนะเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเห็นแต่หนอนดิ๊กดิ๊กดิ๊กอยู่ที่พื้น แต่บดวะเฮ้ยเดี๋ยวมันยิงหัวแตกเอาอย่าเพิ่งคานเยอะขนาดนี้ เฮ้ย
We are losing objective.
โอ้โหยิงไม่โดนเลยกู เจริญเจริญละไอ้เหี้ย พอยิงไปก็ไม่โดนใครเลย เฮ้ยยังจะยิงต่ออีก โอ้ยสไนเปอร์ นี่
We have lost objective Charlie.
เอามึงจะแทงใครเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูสับสนกูสับสนกูมึนงงสับสนแล้วมึนงง สับสนแล้วมึนงงใจเย็นใจเย็นไอ้ที่กูก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันตอนเนี้ย กูลนหมดแล้วเนี่ย โอ้โหจากไหนอีกวะ เราโดน support จากทุกที่เลยอ่ะทุกคน โหความมันวันบังเกิดเมื่อความคิดบันเจิดจริงๆ สะพานเดือดมากครับสะพานเดือดมากครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิด กูคือผู้ไม่เกี่ยวข้อง โดนมาร์คทียิง โอ้มันอยู่ตรงนี้ไอ้ที่นี่ซุ่มพุ่มนะ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเจอกัน <laughs> เฮ้ยมันวิ่งหนีแล้วเมื่อกี้เห็นแวบๆวิ่งหนีแล้วนี่ โอเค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 เกิด B เกิด B ต้องไปเอา C อยู่แล้วประเด็นอะคือต้องเอา C อยู่แล้ว นี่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 โดนกูด้วยนี่ Infantry นี่ยิงแล้วโหลด โอ้โหอีกแล้ว มึงจะแม่นเกินไปแล้วนะพวกคุณจะแม่นเกินไปแล้วนะ โห ปกตินี่สไนเปอร์นี่ผมตายต่ำตายสูงสุด10ตัวนะยิงไป20-30นะ พอมาสมัยนี้ไม่ได้แล้วนะไก่แล้วเป็นไก่แล้วเมื่อก่อนหงเดี๋ยวนี้ไก่แล้ว กระโดดกระดิ่งกระโดดกระดิ่งไอ้เหี้ยกระโดดกระดิ่งกระโดดกระโดดนอน โดนยิงซับรัวๆเลยกู โดน โดนดิวะ เก็บกลับมาคิดบัญชีเว้ย เอาอะไรต้องโอ้ยเวลาบุกไปทะลวงก็ต้องทะลวงให้สุดดิวะ โอ้โหไอ้เคนี่กูไม่ทะลวงกับมึงละทะลวงเกาะมึงยาก ไม่ <laughs> ทะลวงกับมึงละต้องการ medic หมออยู่ไหน อุ้ยเอ้า เหลือน้อยไงวะ โหโหโอ้ยโอ้โห <laughs> ไอ้รถมดรถมดจิ๋วรถมดจิ๋ว ไอ้แทงมดจิ๋ว มันล่วงแล้วเหรอวะ เอ้าลืมไปไม่มี grenade โยน grenade อย่างเดียวเลยกู พานมองมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามันหายไปแล้วจ้า ลงมาด้านล่างแล้วไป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 แล้ว สวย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 ต้องแบบนี้ดิวะ ที่ดีๆต้องเล่นกันอย่างนี้เลยต้องเล่นกันอย่างนี้นี่ support กันแบบนี้เลย วันศุกร์นี้จะเชิญเขาไปกินข้าวที่บ้านฉันด้วยเอาดิ ซีก็จะได้ซีละก็จะได้ซีคืนละ กว่าจะได้ซีคืนนี้แจกเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ได้ขำๆครับไม่คิดมาก ไอ้เฮียมีพี่คิมมาด้วยวะพี่คิมมาออกรบเหรอ โห เดี๋ยวรอบหน้าเล่นหมอดีกว่า โอเค ไอ้ไม่โดน
We have taken objective Charlie.
ขนาดมันไม่ใช่ปืนนะกูยังยิงมันวิ่งเข้ามาโง่ๆกูยังยิงไม่โดนเลย โอ้น้ำตาจะไหลเหี้ย น้ำตาจะไหลจริงๆนะเนี่ยเหี้ยเอ้ยยิงโน้ขนาดนี้เลย เฮ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยจริงๆอยากกินมะม่วงดองว่ะขอสักทีอะวะ
We have lost objective Charlie.
เราต้องมอง ทุกอย่างเป็นภาพรวมนะครับเวลาเราวิ่งไปไหนเราต้องคำนวณตลอดเวลาในหัวว่าไปตรงนี้ต้องเจอคนไหมยิงยังไงให้โดนถึงเราจะรู้ว่าเจอคนแต่ยิงไม่โดน อย่ายิงเถอะ โอ้โหเหี้ยเอ้ยโดนอีกแล้ว ความอัปยศแห่งปียิงใครไม่โดนเลย นี่ผมเล็งแล้วนะเล็งแล้วนะ เห็นเขาบอกแบท5เล็งตรงไหนโดนตรงนั้นเนี่ยไม่รู้จริงหรือเปล่าแบท1นี่เล็งตรงไหนถ้าวิ่งอยู่ก็ไม่โดนตรงนั้นอ่ะ ไอ้ โอ้โหยิงก็ไปไม่ถึงอีกเอาสแกนไม่ถึงอีกเจริญเจริญละ
Enemy behemoth is en route.
ปีนขึ้นไปไอ้ชายเอ้ย
We have lost objective.
โอ้โหโอ้โห ออกไป เอาเข้าหัวด้วยไอ้เหี้ย
An enemy behemoth has arrived.
เมื่อกี้นี่ ผมเล็งก็ทับหัวก่อนแล้วค่อยกดยิงนะครับมันเป็นเพราะ reflex ผมเริ่มกลับมาแล้วไงแล้วโอ้โห โอ้โห เอ้าสรุปกูได้ยิงกูก็ตกเฉยเลยกูไม่รู้กูได้ฆ่าไปเนี่ย โอเคโอเคโดดถอยโดดถอยโดดถอย เราต้องเล่นรู้มุมรู้เขารู้เราสามคนสามมุม เฮ้ยเสียง นี่ <laughs> นี่ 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 เฮ้ยเอาไม่ตายสักทีวะเอาตายดิเอา ต้องแบบนั้นดิต้องแบบนั้น ไอ้ขี้คิมไอ้สัตว์นรกเดี๋ยวแพ้ยิงอัดหน้าไปดิไปดิ นี่ เฮ้ยผมไม่รู้นะว่าคลิปมันหยุดอัดไปตอนไหนผมเพิ่งเห็นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ต่อกันยังไงก็ <laughs> ช่างแม่งตัดไม่จบ บุกต่อเลยทะลวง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  สงครามครั้งนี้มันยังไม่จบมันยังไม่จบหรอก มันยังไม่จบโอ้โห แล้วมึงก็เล็งถูกตัวให้เล็งโกยอ่ะกูได้ต่างหากได้ผมรบ เมื่อผมทำก็ต้องเอาชนะแต่พวกเขาไม่เอาชนะ แล้วผมก็กลับมาเจอกับพวกที่คอยต่อต้าน เขาผมไปตารับจ้างและฆาตกรฆ่าเด็ก เขาตอบแทนผมได้เป็นใครฮะเป็นใคร ทำไมเขาต้องมาตะโกนด่าผมในสถานะแบบนั้น มาเลยแล้วก็ทุกคนจอนี่เฮ้ยแลมโบ้มันแบบดีไปแล้วก็กูนั่นสิแต่ผมไม่มีอะไรเลย สาวว่าพวกเรามีเกียรติ คุณกับผมเราหลักให้กันในที่นี่ไม่มีความหมาย นั่นเป็นคนเก่งและมีฝีมือจะจบลงแบบนี้ <coughs> ผมทุกอย่างในสามรถก็ได้ขับรถทางก็ได้เราจะไปก่อนรับร้านจะกลับมาที่เนี่ยเป็นเด็กล้างรถ <laughs> ไอ้เหี้ยตัวปิวเลยก็ยังไม่ได้เลย เฮ้ย อันนี้เป็น Rising Storm นะคงจะแบบ พาไปสงครามเวียดนามกันมันเลย สงครามสมัยเกือบทันสมัยหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้หมอบเลยหมอบเลยเรือสามหมอบเลยเมื่อกี้หมอบเลยไม่อยู่ แล้ว
We are losing objective Charlie.
ไอ้มาไม่อยู่แล้ว ยิงอย่างนี้ โอ้โหมึงก็ยังจะเห็นกูเนาะไอ้เหี้ยยิงอัดเลยอะ ชาทูซีอ่ะ I want you see ผมรักเมืองไทย โอเค บีก็โดนว่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะบีก็ยังโดนอ่ะ
We have lost objective Butter.
ลอสบีว่ะ ลอสบีว่ะ บีมันมายึดตัวเดียวเหรอวะเอ้ยมายึดตัวเดียวเพื่อนกูไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ยโดนยิงตายกันยับเลยเหรอ เฮ้ยเสียงปืนจากไหนวะ เฮ้ยอะไรลงหัวกูใจเย็นนะใจเย็นนะก็คุยกันนะเฮ้ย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 เมื่อกี้อะไรเห็นอะไรแบบบักวะโอ้เห็นปืนลอยได้ ไม่มีแฮกนะไม่มีแฮกนะ แต่ผมก็ไม่ได้เจอแฮกเลยนะแต่กลับมาเล่นได้ วันเดียว <laughs> วันเดียวเล่นหลายแมตช์ไง
We have taken objective Butter.
เฮ้ยออกขวาไม่ได้ขวามันเยอะ โอ้โหเหี้ยจอกูสั่นแล้วกูยิงไม่โดนกูก็ไม่ได้สแกนเป้ากูไปบอกตัวซ้ายทำไมเนี่ย สมรภูมิที่อิตาลียังไม่ขนาดนี้อิตาลีนี่มีสมรภูมิอะไรวะอ๋อ ยิงกับแก๊งขอทานมาเฟีย <laughs> ยึดแม่บอกขอตังค์หน่อยไม่ให้ตังค์แล้วมาเตะขายิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยจ้า ยิงแม่งเลยจ้า จ้าจิไม่ทนนะ โอ้ทนไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้วนะ โห โอ้โหแม่งมากันเป็นคันอย่างนี้ ใครจะทนกับมึงเล่านี่ปาระเบิดไล่ที่เลยไอ้ที่นอนๆอยู่ก็ปล่อยแม่งไปเอาอะไรไม่ได้แล้วโดนระเบิดได้อย่างเดียว เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยลูกซองโง่โง่ ดูลูกซองโง่ยิงแตก ชาลีพุทธชุบทีโอเค thank you หลายบักคำแหละ พลหมอพลหมอพลหมอ เสียงเอือ เสียงเอือก็มาสมจริงติงนาง มันยืนนิ่งๆกันนะ เอาโดดไม่เข้าเอาโดดไม่เข้าติดเนินเหรอเนินมันคงลื่นรองเท้าเจ้าคงลื่นคอแบตเจ้าคงลื่นมาสินะ ขอยานหน่อยขอยาน ขอยานหน่อย ไม่ไหวแล้ว ขอยานหน่อย โอ้ยอีกแล้วเพื่อนกู เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย enemy there นี่โอ้โหโดนเข้าหัวกูได้เกือบกูตายสัตว์ ไม่เสียงมันเหมือนวิ่งมาเยอะเลยวะ มันโยนที่อะไรมาไม่รู้กูใส่หน้ากากกันแก๊สอย่างเดียว <laughs> กันเหนียวไก่หายไปก่อน โอ้โหโอ้โหโดนยิงไส้ทะลักเลยพระเจ้า เฮ้ยผมบักเห็น ทะลุแมปเห็นคนสไนฝั่งมันอยู่ฝั่งอยู่ตรงมุมดีว่ะ
We are winning.
ใครจะยิงได้อ่ะผมยิงไม่ได้หรอกคือเห็นตัวยิงไม่โดน เอ้าไอ้เย็ดเป็ด โอ้คนนี้ก็หัวด้วยนะประเด็นนี่อ่ะมันจะ เก่งเก่งกล้าสามารถเกินไปแล้วอ้ายสามารถ ไปเกิดนี่เลย มองมาถึงแล้วไม่ต้องกลัว เราจะไม่ทิ้งเพื่อนเราอย่างแน่นอนถึงแม้เราจะชนะก็เถอะ ตาย21 ครั้งอ่ะต้องไปฝึกขัดเกลาฝีมือมาใหม่ละ ไม่ไหวโอ้ไม่ไหวแล้วนะ
We have lost objective apples.
โหยเหี้ยไม่โดน เป็นเกมที่กูกะอะไรยากยากยากสุดแล้วไอ้เหี้ย PUBG ไม่ยากอันเนี้ย ขอบใจเพื่อนนายต้องแบบนี้สิว่าเพราะ support ที่ดีแต่ support ช้าไปนะกูโดนยิงร่วงไปแล้ว <laughs> ชนะแล้วครับ easy kill easy kill easy kill ก็เหี้ย19ตาย22ไม่ easy เลย ไอหมาเอ้ยแต่ก็ชนะว่ะสวย แบบเมืองเนี่ยของจริง เอาแต่ไม่มีใครเล่น เฮ้ยขอละขอละขอ ไม่มีใครเอานะฮะมันจะไปเล่นกันซินลานซาคายเอฟ Desert Eagle เนี่ยจะไปเล่นแบบนั้นกัน โอเคเดี๋ยวจบ episode นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใคร ดูแล้วโคตรมันเลยก็ไปฝากแชร์นะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะมาอินกันมากกว่านี้แน่นอนแต่รอบนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปฝึกใหม่ก่อน <laughs> นะเดี๋ยวรอบหน้าเอาให้สนุกเอาให้จริงกว่านี้เลยโอเคขอบคุณมากที่รับชมครับเราสวัสดีครับ fuck you baby.